นะ งั้นเนื้อหาสาระของการเจริญปัญญาเนี่ยมากมายเหลือเกิน คนคนหนึ่งเนี่ยใช้นิดเดียวไม่ต้องใช้ทั้งหมดสำหรับคนคนหนึ่ง แต่ธรรมะทำไมมีมากมายเหลือเกินเพราะจริตนิสัยของคนนั้นแตกต่างกัน พระพุทธเจ้าท่านเป็นเจ้าของธรรมะนะท่านเป็นธรรมราชา ธรรมะท่านมีเยอะ ท่านเมตตาสูงท่านเป็นภควะโตผู้จำแนกแจกธรรมนะ เพราะฉะนั้นท่านสอนธรรมะไว้หลากหลายมหาศาลเลย แต่ไม่ใช่จำเป็นสำหรับเราทั้งหมด พวกเราแต่ละคนนั้นต้องการธรรมะเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองนะ แต่ละคนต้องการธรรมะนิดเดียวเท่านั้นแหละ แต่ต้องทำให้จริง ในหลักของการทำวิปัสสนานะมีเรื่องราวตั้งเยอะแยะนะแต่ถ้าย่อลงมานะ ย่อลงมาเป็นภาษาสมัยใหม่ง่ายๆนะ ให้พวกเรามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง รู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง หลักมีเท่านี้เอง ในธรรมะที่ตั้งมากมายมหาศาลนะ หลักในการที่เราจะใช้เจริญปัญญาจริงๆมีนิดเดียวส่วนวิธีการหรือตัวอารมณ์กรรมฐานหรืออะไรเนี่ย พวกเราไปเลือกเอาตามจริตนิสัยของแต่ละคนแต่แกนของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานการเจริญปัญญาเนี่ยมีนิดเดียวเท่านั้นเองนะ ให้มีสตินะมีสติไปทำอะไร ไม่ใช่มีสติคิดจะทำบุญใส่บาตรมีสติคิดจะฟังเทศน์ฟังธรรมนั่นก็มีสติเหมือนกันแต่เป็นสติธรรมดา สติของเราต้องเป็นสติปัฏฐานคือเป็นสติที่รู้กายเวทนาจิตธรรม ย่อลงมาก็คือรู้รูปกับนามนั่นเอง ให้มีสติรู้กายรู้ใจนะเนี่ยถ้าเรามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเนี่ยมรรคผลนิพพานจะไม่หนีไปไหน พระพุทธเจ้าถึงสอนบอกว่า ถ้ายังมีการเจริญสติปัฏฐานโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์นะ อยู่ที่ว่าเราจะเจริญได้ไหมสติปัฏฐานเป็นวิธีการปฏิบัตินะแนวทางก็มี3แนวทางใช้สมาธินำใช้ปัญญานำนะสมาธิกับปัญญาควบกัน สติปัฏฐานจะสอนถึงวิธีการปฏิบัติวิปัสสนาภูมิจะสอนถึงอารมณ์ของวิปัสสนานะแต่ย่อลงมาแล้วเรามาดูตัวเราเอง ตัวเราเองเราเหมาะกับกรรมฐานชนิดไหนนะถ้าเหมาะกับร่างกาย ถ้าเหมาะกับการพิจารณากายดูกายนะ ให้ใช้สมาธินำปัญญา ทำความสงบเข้ามาก่อนนะแล้วก็มาดูกายลงไปพอจิตใจเราสงบตั้งมั่นมากๆเนี่ยเราจะเห็นร่างกายมันแยกออกจากจิตร่างกายกับจิตเป็นคนละอันกันจะเห็นอย่างนี้เลยถ้าจิตมีสมาธิพอนะ แล้วก็คอยดูไปกายมันก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะจิตที่เป็นผู้รู้กายก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ เห็นไหมแต่ว่ามันจะเห็นขันธ์เห็นกายกับจิตแยกออกจากกันได้ต้องมีจิตที่ตั้งมั่น ต้องมีจิตที่ตั้งมั่นนะถ้าจิตไม่ตั้งมั่นจิตไหลไปรวมเข้ากับกายกายกับจิตก็ไม่แยกกัน ถ้าจิตตั้งมั่นนะจิตก็แยกอยู่ต่างหากนะกายก็แยกไปอยู่ต่างหากก็แยกออกจากกัน ทำนองเดียวกันถ้าจะดูเวทนานะ ถ้าจิตตั้งมั่นนะจิตไม่ไหลไปรวมเข้ากับเวทนาจิตกับเวทนาก็แยกออกจากกัน แต่ธรรมดาจิตของเราเนี่ยมันไม่ตั้งมั่น มันไหลเข้าไปรวมไปดูกายมันไหลไปรวมกับกายอย่างรู้ลมหายใจจิตไหลไปรวมกับลมหายใจรู้ท้องพองยุบจิตไหลไปอยู่ที่ท้องเดินจงกรมไปรู้เท้านะจิตไหลไปอยู่ที่เท้าจิตไปรวมเข้ากับกายมันเลยกลายเป็นตัวเราขึ้นมานะถ้าจิตมันตั้งมั่นขึ้นมาได้จิตมันแยกตัวออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูได้นะ กายมันก็จะแยกอยู่ส่วนหนึ่งจิตอยู่ส่วนหนึ่งนะคนไหนถนัดดูกายก็ดูกายใช้ได้ดูกายแล้วเห็นอะไรดูกายแล้วจะเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของกายเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของจิตไม่ใช่เห็นความเป็นไตรลักษณ์ของกายอย่างเดียวเห็นทั้งกายเห็นทั้งจิตเพราะอะไร เพราะเวลาที่เราดูกายเราต้องมีจิตเป็นคนดูนะ ต้องมาฝึกให้จิตตั้งมั่นก่อนเป็นผู้รู้ผู้ดูนี่แหละจิตที่ทรงสมาธิ พอจิตเราตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูนะมีสมาธิทำสมาธิให้มากๆพอจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ย ดูลงไปร่างกายที่เคลื่อนไหวอยู่ไม่ใช่ตัวเราจะเห็นมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆดูไป กายก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์จิตที่เป็นคนดูกายก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เวลาเห็นนะ มันจะเห็นทั้งสองด้านนะไม่ใช่เห็นอันเดียว ถ้าเห็นอย่างเดียวนะมีแต่กายอย่างเดียวขยับไปเคลื่อนไหวไปนะรู้หมดเลยร่างกายเคลื่อนไหวยังไงรู้หมดเลยแต่จิตไปรวมเข้ากับกายจิตไม่แยกออกมา มันจะไม่รู้สึกหรอกว่าไม่ใช่เรา แต่ถ้าจิตมันแยกออกมาเป็นคนดูปุ๊บกายอยู่ส่วนหนึ่งมันจะแยกกันระหว่างกายกับจิตมันจะเห็นเลยกายนี่เคลื่อนไหวอยู่เนี่ยไม่ใช่เรานะงั้นตัวสำคัญเลยก็คือจิตที่ตั้งมั่น งั้นในตำราถึงบอกว่าสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาคือถ้าไม่มีจิตที่ตั้งมั่นนะ ไม่มีปัญญาเพราะแยกขันธ์ไม่ออก นะถ้าแยกขันธ์ไม่ออกก็ไม่เห็นไตรลักษณ์ของแต่ละขันธ์ นะ มรรคผลนิพพานก็ไม่มีไม่เกิดนะมรรคผลไม่เกิดแต่นิพพานนะมีอยู่แล้วนะ นิพพานไม่เกิดนะ มรรคผลนะเกิด แล้วมรรคผลก็ดับ นิพพานอย่างเดียวหรอกที่ไม่เกิดไม่ดับ นะ นี่เราค่อยมาฝึกนะ หลักการปฏิบัติมีเท่านี้เองนะให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง ตามความเป็นจริงหมายถึงอะไรไม่เข้าไปแทรกแซง กายเป็นยังไงรู้สึกไปจิตเราเป็นยังไงรู้สึกไปเช่นจิตมันโกรธขึ้นมาจิตมันเสียใจจิตมันน้อยใจขึ้นมา ก็เห็นเลยความโกรธความน้อยใจความเสียใจนะเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าไม่ใช่จิตหรอกมันคือตัวของความโกรธทั้งหลายนะเป็นลูกเล็กลูกน้อยของความโกรธ จิตโลภขึ้นมานะจิตยึดถือในความคิดความเห็นขึ้นมานะเนี่ยก็เห็นเลยความยึดถือก็ดีความโลภก็ดีนะ ไม่ใช่จิตหรอก จิตมันปรุงขึ้นมานะแล้วถ้ารู้ไม่ทันนะกิเลสพวกนี้ที่จิตปรุงขึ้นมานะมันจะกลับมาปรุงจิตมาครอบงำจิตอีก แต่ถ้าเราฝึกให้จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจิตถอนตัวออกมาแล้วเนี่ย มันจะเห็นขันธ์กระจายตัวออก ตรงที่ขันธ์มันกระจายตัวออกนี่แหละเราจะเริ่มล้างความเห็นผิดว่ามีตัวเราได้ เหมือนอย่างเราเห็นรถยนต์หนึ่งคันเราคิดว่ารถยนต์มีจริงๆพอเราถอดรถยนต์ออกมาเป็นชิ้นๆนะลูกล้อก็ไม่ใช่รถยนต์ใช่ไหมพวงมาลัยก็ไม่ใช่รถยนต์ตัวถังก็ไม่ใช่รถยนต์ นะล้อก็ไม่ใช่รถยนต์อย่างเงี้ยนะเบาะก็ไม่ใช่รถยนต์แต่พอมารวมกันแล้วเป็นรถยนต์ สิ่งที่เรียกว่าตัวเรานี้ก็เหมือนกันนะถ้าขันธ์ห้ามารวมกันมันก็มีตัวเราขึ้นมาถ้าขันธ์ห้ากระจายออกไปขันธ์แต่ละขันธ์จะไม่ใช่ตัวเรา นี่ขันธ์จะกระจายออกไปได้นะต้องดึงจิตขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ดูให้ได้จิตตั้งมั่นขึ้นเป็นผู้รู้ผู้ดูแล้วเนี่ย ขันธ์จะแยกตัวออกไป ร่างกายที่เคลื่อนไหวนั้นไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า เวทนาคือความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์นั้นไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า กุศลอกุศลคือสังขารทั้งหลายไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้านะเนี่ยฝึกไปเรื่อย มีแต่ของถูกรู้นะสิ่งใดถูกรู้สิ่งนั้นไม่มีตัวเราอยู่ในนั้นหรอก นะอย่างเราเห็น หลวงพ่อไหม แล้วพวกเรารู้สึกไหมว่าหลวงพ่อเป็นตัวพวกเรา ไม่รู้สึกใครรู้สึกก็บ้าแล้ว <laughs> ไปหาหมอได้ละนะ งั้นเวลาที่ใจเราตั้งมั่นนะเห็นร่างกายนะถ้ารู้สึกว่ากายเป็นเราก็บ้าแล้วล่ะ นะจริงๆคนในโลกบ้านะ พวกเราส่วนใหญ่ก็ยังบ้าอยู่ยังวิปลาสอยู่ เราเห็นของไม่เที่ยงว่าเที่ยงเห็นของเป็นทุกข์ว่าเป็นสุขเห็นของไม่ใช่ตัวเราว่าเป็นตัวเราอยู่นะ เนี่ยเรายังวิปลาสอยู่ งั้นเรามาหัดนะมาฝึกมาดูความจริงของกายของใจเนืองๆนะถ้าคนไหนถนัดจะดูกายเหมาะที่จะดูกายทำสมาธิให้มากหน่อย คนไหนถนัดรู้เวทนาสมาธิที่ยิ่งต้องแนบแน่นใหญ่นะถ้าเวทนาทางกายนะถ้าเวทนาทางใจดูง่ายไม่ต้องใช้สมาธิเยอะ ถ้าเวทนาทางกายต้องใช้สมาธิเยอะมากเลยอย่างมันปวดเนี่ยนั่งแล้วมันปวดมันเมื่อยนะ ถ้าสมาธิไม่พอสติแตกไปเลยนะทนไม่ไหวเลิกปฏิบัติไปเลยถ้าสมาธิพอมันจะแยกได้นะความร่างกายก็อยู่ส่วนหนึ่งความปวดความเมื่อยก็อยู่ส่วนหนึ่งจิตที่เป็นคนดูก็อยู่อีกส่วนหนึ่งแยกได้ เนี่ยถ้าสมาธิมากพอก็แยกได้กายก็ส่วนหนึ่งเวทนาส่วนหนึ่งจิตส่วนหนึ่งนะ นี่ถ้าพวกเราทำสมาธิไม่เก่งทำไงกรรมฐานสำหรับพวกทำสมาธิไม่เก่งนะพวกไม่มีเวลาจะทำสมาธินี่พูดแบบไว้หน้ากันนะจริงๆพวกเราทำสมาธิไม่เก่งหรอกฟุ้งซ่านเกิดมาก็ฟุ้งตลอดชีวิตมาแล้วนะ แล้วหลวงพ่อพูดไว้หน้าหน่อยก็คือพวกเราไม่ค่อยมีเวลาทำสมาธิเราจะทำยังไงดีให้เกียรติกันนะ <laughs> จริงให้ไปนั่งก็นั่งไม่ได้เรื่องนั่งก็นั่งหลับ ทำไมนั่งสมาธิแล้วหลับมันฟุ้งมาเต็มเหนียวแล้วเนี่ย ถ้าฟุ้งซ่านมากนะมันก็ซึมมากเป็นกฎธรรมดาเลยเหมือนช่วงไหนราคะมากนะอีกช่วงหนึ่งโทสะจะมากนะเป็นอย่างนี้แหละ งั้นถ้าฟุ้งมากเดี๋ยวก็ซึม พวกเราผู้ไม่ค่อยมีเวลาจะทำสมาธินะเราจะใช้กรรมฐานอะไรดี ใจของเราวอกแวกรู้สึกไหมใจของเราวอกแวกเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายดูจิตไป นะการดูจิตเลยเหมาะกับพวกที่ ไม่ค่อยมีเวลาทำสมาธินะ งั้นเราหัดนะหัดดูจิตไปเราจะเห็นเลย เมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ นะไม่ใช่ไม่ให้กระทบนะถ้านั่งสมาธิอยู่เหลือแต่ใจอันเดียว นะเหลือแต่อารมณ์ทางใจ ยิ่งสมาธิลึกเข้าไปนะอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายนี้ดับหมดเลยเหลือแต่อารมณ์ทางใจอันเดียวนะนี่พวกเราเนี่ยเราเก่งมากเลยเก่งกว่าพวกนั่งสมาธิเราเปิดประตูรับข้าศึกทีเดียว6ประตูเลยนะเก่งกว่าเขาเยอะเลยนะ ถึงไปไม่ค่อยรอด <laughs> ให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ไปตามธรรมชาติธรรมดา แต่เมื่อกระทบอารมณ์แล้วนะเกิดความสุขขึ้นที่ใจดูที่ใจนะ รู้ทันเกิดความทุกข์ขึ้นที่ใจให้รู้ทันเกิดเฉยๆขึ้นที่ใจให้รู้ทันนะ ถ้าตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ให้มันกระทบไป นะเกิดกุศลขึ้นที่ใจให้รู้ทันเช่นเราเห็นพระ จิตใจเราเบิกบานเนี่ยจิตเป็นกุศล บางคนเห็นพระจิตเกิดอกุศลเลยคิดว่าจะมาเรียอะไรละ ใครเคยเห็นพระแล้วเกิดอกุศลไหม เยอะเลยหลวงพ่อยังเห็นเลย สมัยเป็นโยมนะเห็นพระบางทีเกิดอกุศลนะ พระกินมาม่าอะไรเงี้ยเนาะเห็นแล้วโอ้ท้อแท้ใจนะ ทำไมไม่กินอะไรให้มันดีกว่านั้น เนี่ยเมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะ เกิดกุศลให้รู้ทันเกิดอกุศลให้รู้ทันมันโลภขึ้นมาก็รู้ว่าโลภนะมันโกรธขึ้นมารู้ว่าโกรธมันหลงขึ้นมารู้ว่าหลง อย่าไปห้ามมัน ถ้าตั้งอกตั้งใจห้ามนะเป็นการเข้าไปแทรกแซง เราจะไม่แทรกแซงเพราะการเจริญปัญญานั้นไม่ได้มุ่งเอาความดี มีกิเลสก็ได้เราไม่ได้มุ่งเอาดี นะไม่ได้มุ่งเอาความสุขเพราะงั้นฟุ้งซ่านก็ได้นะไม่ได้มุ่งเอาความสงบนะ ไม่ได้มุ่งเอาดีไม่ได้มุ่งเอาสุขไม่ได้มุ่งเอาสงบ นะกิเลสเกิดก็ได้นะ ชั่วก็ได้มีกิเลสนะ ฟุ้งซ่านก็ได้ เราต้องการเห็นอะไรนะเราเจริญปัญญาเราต้องการเห็นไตรลักษณ์ของกายของใจ งั้นถ้าเราตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ไปจิตเกิดกุศลให้รู้ทันเราก็จะเห็นเลย กุศลมันมีเหตุมันก็เกิดนะ เราสั่งให้กุศลเกิดไม่ได้ หรือตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วมันมีเหตุนะมันเกิดอกุศลขึ้น อกุศลเราก็ห้ามไม่ได้นะงั้นใจจะดีหรือใจจะเลวใจจะสุขหรือใจจะทุกข์เราเลือกไม่ได้เนี่ยเฝ้าดูลงไป บางคนก็เห็นนะว่าเราเลือกไม่ได้บังคับไม่ได้อันนี้เรียกว่าเห็นอนัตตาของจิต นะเห็นอนัตตาของเวทนาเห็นอนัตตาของสังขารเห็นอนัตตาของจิต บางคนเห็นว่ามันไม่คงที่ สุขก็ชั่วคราวทุกข์ก็ชั่วคราวดีก็ชั่วคราวชั่วก็ชั่วคราวเห็นอย่างนี้เรียกว่าเห็นอนิจจังนะ ถ้าเห็นละเอียดลงไปอีกบางคนก็เห็นว่าสุขนั้นทนอยู่ได้ไม่นานทุกข์นั้นทนอยู่ไม่ได้นะกุศลอกุศลก็ทนอยู่ไม่ได้ นะอันนี้เราเห็นทุกขังนะ เราเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวเรา มันทำงานได้เองมันบังคับไม่ได้อันนี้เราเห็นอนัตตา เห็นว่ามันมีแล้วก็หายไปมันหายไปแล้วก็กลับมีอันนี้เรียกว่าเห็นอนิจจัง เห็นอันใดก็ได้นะในไตรลักษณ์เนี่ยไม่ต้องว่าจะต้องเห็นอนัตตาอย่างเดียวนะดูเท่เห็นอนัตตาแล้วดูเท่ดีเห็นอนิจจังดูกระจอกไม่ใช่นะ อย่าไปคิดอย่างนั้น มันเห็นตามจริตนิสัยนะถ้าพวกเราเป็นพวกศรัทธามากเนี่ย เวลาบรรลุพระอรหันต์นะจิตมันบรรลุเพราะเห็นอนิจจังนะ แล้วไม่ใช่พระอรหันต์ที่เห็นอนิจจังไม่เก่งนะเก่งๆก็มีนะ ทำไมต้องเห็นอนิจจังพวกที่เห็นอนิจจังพวกศรัทธามากเนี่ย มาตรฐานสูง สังเกตไหมถ้าเราศรัทธาอะไรมากนะสังเกตดูคนที่เขาศรัทธามากมาตรฐานมาก เกิดอะไรนิดเดียวก็เลิกศรัทธาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขามาดูจิตดูใจของเขาเองนะเขาเห็นว่าจิตมันเป็นของดีของวิเศษนะ ภาวนาไปแล้วจนถึงจิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างแท้จริงในภูมิของพระอนาคามีนะ จิตมีแต่ความสุขล้วนๆเลยเป็นของดีของวิเศษ วันหนึ่งเห็นนะจิตมันหมองๆได้ แค่เห็นจิตหมองๆนะเสียมาตรฐานแล้วมันต้อง perfect นะพวกศรัทธาเนี่ยพวก perfect man นะ พอมันไม่ perfect นิดเดียวทนไม่ได้ไม่เอาแล้วของไม่ดีแค่นี้ทิ้งแล้ว ทิ้งง่ายๆเลยนะ งั้นใคร มีแฟนอย่าเลือกพวกศรัทธามากนะมันทิ้งเอาง่ายๆนะ มันเห็นเราประพฤติไม่ดีนิดเดียวนอนกลนมันไม่เอาละ หมดศรัทธา